สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุป การใช้งานของรองเท้า norda ตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งผมได้ เอาไปเที่ยวมา สาม เส้นทางด้วยกัน หนึ่ง เลอกวาเดาะ สอง ภูกระดึง แล้วก็สุดท้ายก็ดอยภูเมี่ยงเมื่อที่ผ่านมาครับ เรียกว่า สาม ทริปนี้ก็แบกเองแล้วก็ลุยตลอดนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะมาดูสภาพตอนนี้ก่อน อ่ะนี่คือสภาพนะครับ นี่คือสภาพรองเท้า เห็นไหมมันจะแดงๆหน่อย จะแดง เริ่มแดงละฝุ่นเยอะช่วงนี้ อ่ะ สัมผัสแรกที่ผม ได้เจอนะครับกับรองเท้าคู่นี้ก็คือว่าความเบานี่ครับมันเบาจริง เบาหวิวเลยฮะ ไม่ใช่ราคานะ ราคาก็เบาเหมือนกัน ก็เรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเบา วัสดุ ต้องบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆอันนี้คือเบื้องต้นก่อนอืม แล้วก็นี่คือดอกครับ ดอกที่ ที่ใช้ในการ ลุยนะครับ ดอกเอาเรื่องอยู่ ไวบรัม ความนุ่มต้องบอกว่านุ่มนะครับ เพราะว่าโฟมของเขาอะมาจากไวบรัมเหมือนกัน หนึ่งครั้งจะเจอกับรองเท้า ที่ใช้ทั้งพื้นไวบรัมแล้วก็โฟมไวบรัม เบื้องต้นนะครับ ที่ผมรู้สึกเลยเวลาใส่เสร็จตอนใส่นะ เบาเท้า แตกต่างกับ รองเท้าทั่วไปที่เป็นรองเท้าเดินป่า ของเขาตรงนั้นมันจะหนักเพราะว่าด้วยความว่าเป็น safety เออ มันเรื่อง safety นะ ตัวนี้ก็อาจจะ safety น้อยลงหน่อยไม่ได้หุ้มข้อ ข้างหน้าไม่ได้แบบ protect เท่าไหร่หลังไม่ได้ protect เท่าไหร่เพราะยังนิ่มอยู่ การให้ตัวค่อนข้าง จะสูงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม สามทริปที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่า เรื่องดอกเนี่ยผมต้องต้องยกนิ้วให้นะฮะ เขาเอาอยู่หมด ไม่ว่าเส้นไหนเนี่ยดอกเนี่ยเอาอยู่หมด ไม่ว่าเส้นไหนต้องยอมรับจริงๆว่าดอกก็ดีจริง จิก และที่ผมชอบนะคือไอ้ปุ่มเล็กๆตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ปุ่มเล็กๆเนี่ย ที่มีแซมอยู่ระหว่างปุ่มใหญ่นะอันเนี้ยมันจะเหมือนเหมือนปุ่มที่จิกอะ จิกลงไปในพื้นดินนะครับที่มันนิ่มๆอะ ถ้ามันนิ่มเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะจิกลงไปในพื้นดินก่อนเลยเพราะมันมันขนาดเล็ก แต่มีจำนวนหลายปุ่ม ก็ หนึ่งชั้นแล้วกันลื่น แล้วก็ ดอกอีกดอกหนึ่งดอกเมน ตัวนี้ก็อีกอีกชั้นหนึ่ง เกาะหนึบแน่นอน เหยียบหินเหยียบอะไรเนี่ย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เพราะการให้ตัวเขาเห็นไหม ให้ตัวเขาสูง นี่คือการให้ตัวของเขา ถามว่าสีขาวซักออกไหม หลายคนคงอยากรู้ซักออกครับแต่ออกไม่หมด ก็ยังทิ้งความเป็นเลอะประสบการณ์ให้อยู่ ไม่ได้แบบสะอาดสะอ้านเหมือนอย่างที่เราคิด รวมๆซักออกมาก็ขาวอยู่ครับ ดูนี่ฮะนี่คือเบื้องต้น ตัว Norda ที่ผมเอาไปใช้มาถามว่าชอบไหม ก็ชอบนะ มันเบาเท้าดี แต่ต้องแลกด้วยความระวัง เรื่องที่มันไม่ได้ safe เหมือนรองเท้าเดินป่าทั่วไป เช่น เรื่องข้อการเหยียบ การเดินเนี่ยต้องอาจจะระวังนิดนึง เรียกมีสตินิดนึง เตะก็ถ้าเตะตรงนี้จะไม่ค่อยรู้สึกอะไร อืม แล้วก็ ด้วยพื้นเขาอะ support เขาบางเนี่ย ก็จะมีแบบ มีผลกับรองเท้าหน่อยนึง ได้กับกับข้อเท้าเราหน่อยนึง แต่ก็ ช่วยได้โดยการใส่ถุงเท้า มาช่วย ก็โอเคไม่มีปัญหา เรียกว่า โอเคหมด อืมตรงนี้ ใส่เดินป่าได้ไหมในเมืองไทย เพราะมันมาจากรองเท้า trail เนาะคู่นี้ ผมบอกว่าได้ ได้แน่นอนเพราะสามป่าที่ผมเดินผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหา จนแบบรับไม่ได้หรือว่ามีปัญหาจนแบบ ไม่อยากใส่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีกว่า เป็นรองเท้าอีกหนึ่งทางเลือกที่ แนะนำว่าใส่ได้เดินป่าได้ลุยได้ ไม่แพ้กับรองเท้าเดินป่า เอออีกอย่างหนึ่ง ด้วยเป็นรองเท้าเทรลอ่ะมันทำมาไม่ได้แบบรับแรงกดเยอะ ถ้าคนแบกหนักๆเนี่ยผมไม่รู้มีผลหรือเปล่านะแต่ด้วยช่วงนี้ผม น้ำหนักเบาลง ก็เดินแล้วแบบไม่ได้ปวดฝ่าเท้าหรือว่าอะไรมากคือการกดของมันอะจากเป้ที่เรา ใส่เยอะๆกดลงบนฝ่าเท้าแล้วเราเหยียบอะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึก ว่าปวดฝ่าเท้า อันนี้ส่วนตัวเนาะอืม อืม เอาเป็นว่า ตัวผมเอง ก็ love กับคู่นี้ love อยู่ ใส่ได้หลายในประสงค์ดีใส่เที่ยวก็ได้ ใส่เดินป่าก็ไม่ก็ไม่ขี้เหร่ หล่อด้วยอ่ะต้องบอกว่าหล่อดีกว่าอืมหล่อ สรุป สั้นๆถ้า ชอบก็จัด ถึงราคาจะสูงกว่าปกติหน่อย แต่ด้วยวัสดุ วัสดุของเขาไดนีมาเนาะ การ การรอยขูดขีดการรอยข่วนหินรอยแทงของกลีบกิ่งไม้ไม่มีผลแน่นอน ความนิ่ม ก็จัดว่าดี เดิน อืม ก็สบาย อืม โอเค Norda สั้นๆ มีสักคู่หนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่า รองเท้าที่มันเบาๆเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้สัมผัสความเบา เวลาเราเหนื่อยมากๆอ่ะ เบาแน่นอน ยกเท้าเนี่ยเบาหวิวเลย กระเป๋าก็กระเป๋าก็เบา อืม โอเค ถ้าใคร เดี๋ยวรอบหน้าดูซิว่าจะมีอะไรมามาคุยอีก รอบนี้ก็เอา Norda ก่อนแล้วกัน ติดต่อเออใครซื้อทักมาที่เพจได้เลยครับ หรือว่าไปดูที่ Central World นะครับ ของ อาร์ เอ็น จี Shop อาร์ เอ็น จี ก็เป็นพวก Altra อะไรพวกนี้ก็เขามีขายอยู่ ก็จะมี Altra แล้วก็ Norda Normal แล้วก็พวก Luna อะไรพวกนี้ก็จะเป็นรองเท้าไต่เทรลนะ ก็ลองไปหยิบหยิบมาดู ว่าชอบแบบไหน ลองดูครับ ถ้าหากว่า กำลังอ่ะช่วงโปร เดี๋ยวผมขอโค้ดด้วยว่า ว่าทางนู้นจะให้หรือเปล่า โค้ดส่วนลด ถ้ามีเดี๋ยวผมจะแปะให้นะฮะ เพื่อใครสนใจมาเป็นสาวก Norda กัน รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชอบต้องจัด ประหยัดทำไม <laughs>